สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิป ลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ 18 นะครับ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันนะครับผมก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้รวยให้รวยให้รวยกันทุกคนครับ ช่องเลขนาคราชลาวพัฒนาประจำวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เด่นลูดบนล่างนะครับเด่น 2 กับ 4 นะครับ 2 กับ 4 นะครับ บนนะครับ บนนะครับให้รูด2นะครับให้รูด2นะครับ บนให้รูด2จับคู่ให้ก็4 2 5 2 6 2นะครับ เน้นนะครับ เน้นไปที่4 2กับ6 2ครับ ส่วนล่างนะครับ ล่าง คือล่างเนี่ย มันเด่นที่4กับ0ครับผม นะครับเด่นล่างที่4กับ0นะครับ ก็จับคู่เน้นให้02 03 04นะครับผม ครับก็เน้นนะครับเน้นไปที่04 03ครับ3ตัวบนนะครับ แอดจับให้042 062 462นะครับ ส่วน4ตัวนะครับ0442 0462ครับผม นะครับทวนใหม่นะครับ บนนะครับ บนนะครับรูด2นะครับล่างรูด0กับ4นะครับล่างรูด0กับ4นะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านนะครับ จะมีโชคมีลาภไปกับช่องเลขนาคราชนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ยังไงก็ขอให้รวยๆทุกคนครับผมสำหรับคลิปลาวพัฒนาวันนี้ นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ